กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับมิเกลธนากะและเรามาคุมทีม chesterfield นั่นเองนะครับ โอเค หลังไมค์มาเนาะก็ เราเกิดปัญหาท่านผู้ชม ดูครับ กองกลางที่เราดึงกลับมาแล้วก็ถือว่าจำเป็นกับทีมเลยนะครับ โจลอรี่ครับผม เจ็บฮะ ดูฮะ โอ้โห ปัญหามากครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ต้องลงมาแทนนะครับ เนาะ แล้วผมก็ได้คนนี้มาครับท่านผู้ชม เด็กจาก Academy นั่นเองนะครับ Academy ส่งมานะครับ ดึงเข้ามาฟรีนะครับ ค่าพลังอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ เนาะ ความฟิตไม่พร้อมเลยนะครับผม ใส่หมายเลขหกสิบห้า นะครับคนนี้เนาะ stat ก็ นั่นแหละฮะ ดาบนี้เลย potential อาจจะพัฒนาได้มากที่สุดไปถึงที่ สามสิบห้า ก็คือค่าพลังตอนนี้ถึง ห้าสิบ เลยนะครับ ก็หวังว่าจะถึง ห้าสิบ แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าคนนี้เนาะ ที่ผมไปเล่นมาเนี่ยนะครับ ผมผมไปเล่นหลังไมค์มา สอง แมตช์นะครับ ดูครับ ในลีกนะครับ แมตช์หนึ่งแพ้อีกแมตช์หนึ่งเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เลยทำให้เราลังแทบจะที่สุดท้ายเลยนะครับในลีกเนาะ ครับรั้งอยู่ที่ สิบเก้า นะครับ ไม่มีตกชั้นเนาะ เราต้องขึ้นมาถึงที่ ห้า ให้ได้นะครับ ผมเล็งเห็นเลยครับ เห็นไหมครับ สอง แมตช์นี้คือเรายิงประตูไม่ได้เลย ทั้งๆที่เรามีกองหน้าที่ค่าพลังตั้ง ห้าสิบสอง ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเราจำเป็นนะ นี่ครับผม ผมขายนักเตะออกไปด้วยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ อ่า สี่ตัวนะครับ ก็ทางด้านเดนทอนนะครับ ฮอลลิสนะครับ ไทสันนะครับผม แล้วก็ทางด้านเวสตันนั่นเองนะครับ แล้วก็เสริมเข้ามา สี่ ตัวตามที่เห็นเลยนะครับผม เป็น free agent ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวนะผมขอลองอันนี้ก่อนนะครับ เป็นขอเป็นตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับ แล้วก็โอ้ไม่ท่านผู้ชมงั้นตรงนี้ออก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 ให้หมดเลย อ่า แล้วก็ search อย่างนี้สิ มีอยู่ท่านผู้ชม โอ้แต่ค่าพลังน้อยมากอะ สี่สิบกว่าเองอะท่านผู้ชม เป็นตัวจบสกอร์เหรอ อ่า อยากได้อยู่นะ นี่ใช่ไหมเป็นตัว finisher เหรอ แล้วผมดูไว้คนหนึ่งนะครับ กองหน้าเนี่ย ค่าพลังที่ ห้าสิบสี่ นะครับเป็นตัว target man เหรอ อันนี้ถือว่าโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะ ลองคนนี้ก่อนท่านผู้ชม อ่านายได้เป็น key player แน่ๆขอ สามพันห้าร้อย อ่ะลองไป สามพันห้าร้อย ถ้าได้คนนี้แล้วเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าเราจะปล่อยใครอีกสักเค เยี่ยม ไอ้ยาเงินเราเหลืออยู่แสนเดียวฮะดังนั้น แน่นอนฮะซื้อไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซื้อไม่ได้แน่ๆนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะต้องปล่อยใครสักคนหนึ่งออกจากทีมครับ
เมื่อผมรู้แล้วว่าเราจะขายใครถ้าเราเซ็นกองหน้าใหม่เข้ามารวมถึงเจ้าดินบ้าเข้ามาด้วยนะครับพัฒนาถึงหกสิบห้าพัฒนาได้เยี่ยมแต่ยากนิดนึงนะถ้าเราเซ็นอีกคนนึงเข้ามานะครับคนที่จะไม่มีบทบาทในทีมเราเลยก็คือแดนนี่รอยฮะโอ้ไม่ขายไม่ได้อะไรเนี่ยอาสเต้ฮะต้องปล่อยกองหน้าสักตัวฮะที่ขอขอขอลงชุดนี้นะเออชุดนี้ก็ ขายไม่ได้พี่ทำไมวะเบอร์อ่าสเต้ยังไม่ต้องเบอร์เบอร์ไปไม่มีเบอร์ใส่แล้วอ่ะทำไมอ่ะ เอ๊ะเพราะอะไรวะ สัญญาไม่ได้
รู้ว่าอ่ะลงไปก่อนนะทันเต้ อ่าคนนี้เหรอ อ่าแล้วมีคนนี้เอ้ยคนคนนี้ไม่ได้ต้องต้องเก็บคนนี้ต้องเก็บ คนนี้เหรออ่าค่าพลังใครเยอะกว่า อ่าคนนี้อายุเยอะกว่าอาจจะต้องขายคนนี้นะครับไม่ได้ คนนี้ได้ไหม อ่าคนนี้ได้โอเคงั้นเราอาจจะต้องขาย อ่าชื่ออะไรวะ แมนดิวิเล่นะครับออกไป แต่ถ้าขายไม่ออกไม่เป็นไรฮะผมจะซื้อตัวที่ราคาถูกมากๆเข้ามา ผมจะซื้อนักเตะราคาไม่ถึงแสนนะครับอันนี้มาเป็นสำรองนะครับ ไว้เป็นตัว ตัวยิงนะครับในนาทีสุดท้ายให้กับเรา เนาะอ่ามาเหลือศูนย์ก่อนปรับแล้วก็ ขึ้นไปสักประมาณไหนดีวะ โอ้ย ศูนย์ใหม่ศูนย์ใหม่อ่ะขึ้นดีกว่า ไม่เกินนี่ฮะเท่านี้เลยฮะเก้าแสนเจ็ดฮะ เอ้ยไม่ใช่เก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดนะ มีคนนี้นะ ทีโอโรบินสันนะครับ ผมคิดว่าอ่า จะซื้อคนนี้เลยครับผมแจ็คโมดอนเนาะหรือถ้าไม่ได้เนี่ย อ่า ผมคิดว่านี่แหละลองยื่นคนนี้ดูถ้าเขาไม่ต่อราคาเพิ่มนะ ที่ห้าหมื่น โอ้โอ้โอ้ no no ถ้าเขาไม่ต่อราคาเพิ่มเราก็จะซื้อคนนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าหากเขาต่อราคา ผมจะ ที่คนนี้ฮะจอร์จ วอลเกอร์นะครับไม่งั้นถ้าไม่ได้วอลเกอร์ก็ เป็นโจฮาร์ดดี้แล้วกันโอเคผมเล็งไปเพิ่มสองตัวแล้วกันนะครับถ้าเราไม่ได้ ใครอะเมื่อ ที่โดยถ้าเราขายไปแล้วเหลือเงินเก็บไม่เกิน แสนกว่านะครับ ทีมเขาไม่มีกองหน้าแล้วเหรอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะค้างอีกแล้ว ไอ้ยา โอเคทีมเขาอยู่ในลีกอะไร ลีกทูใช่ไหมอ่าเดี๋ยวนะ line up เขาอะ ใช้ใครโอ้ยเขาใช้ตัวที่เราจะซื้อดังนั้นคิดว่าไม่ได้ฮะ เขาน่าจะไม่ปล่อย ดังนั้นก็จะเหลือสองตัวนะครับที่ เราเล็งไว้นะครับ ผมจะเอาตัวที่ผมเคยได้ยินชื่อก่อนแล้วกันนะ คนนี้ฮะ โจฮาร์ดดี้ผมเหมือนเคยได้ยินชื่อนะครับไม่แน่ใจว่าของทีมอะไรเหมือนกัน ยื่นไปที่แสนห้าไปหมื่นห้า แล้วก็เราจะยื่นอันนี้ไปเลยนะครับวอลเกอร์ไปเลยนะครับ ที่หมื่นห้าเหมือนกัน ดูซิว่าอ่าเราได้ใครก่อนก็เดี๋ยวผมจะลองต่อฮาร์ดดี้ก่อนนะแล้วก็โอเคสองคนนี้ยังไม่ได้นะครับผม ทั้งสองทีมเนาะแต่ว่ามีคนจะมาซื้อแม็กไวของเราฮะ เอาไงดีเอ่ย กองหลังใช่ไหม แม็กไว ปกติเราเล่นหลังสามนะครับตามที่เห็นเนาะ โอ้เรามีคนนี้ที่ยังไม่ได้ลงอีก แล้วก็มีนี่อ่าผมคิดว่าแม็กไวเราขายได้ครับ แต่เราขอเออไม่ไม่ไม่ต้อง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 เอาไปเลย นะครับเอาไปเลย แต่เราต้องเอาสักคนหนึ่งฮะกองหน้าสองคนนั้นมันจะเป็นตัวจบสกอร์ให้กับทีมเรานะครับ โอเคแม็กไวไปแล้วฮะอ่าสองคนนี้นะครับ ตามที่บอกผมจะต่ออ่าอันนี้ก่อนนะฮาร์ดี้ก่อนนะ เรามีอยู่ที่สองแสนแล้วนะครับ ว้าวเยี่ยมแต่เราจะใช้เงินเราจะเล็งแค่สองตัวนี้เหมือนเดิมฮะเราจะไม่ซื้อเพิ่มแล้ว เราต้องแข่งก่อนนะครับ ตามที่บอกนะลีกเราต้องกลับมาเก็บสามแต้มแล้วนะครับ ถ้ายังเก็บสามแต้มไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยเราจะยากนะส่วนเอโรลี่นี่มันยังลงไม่ได้เลยนะครับ ความคิดผมนะใช้อ่าเจ้ากองหน้าตัวเดิมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะครับ สลับที่กันแม็กควอตลงไปเล่นข้างล่างนั่นแหละ แผนตามนี้นะครับส่วนไอ้เจ้าเคเลอร์แมนเนี่ย ตัวเหลืองนะครับลงไม่ได้นะครับแมตช์นี้อ่ะงั้นไปกันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวสิ แผนมันโอเคอยู่นะครับอย่างนี้อยู่ได้อยู่ ดิมบ้าเนี่ยนะครับเอาเข้ามาเบอร์เก้าไปเลยฮะดิมบ้า ต้องเป็นตัวหลักให้กับทีมเราเท่านั้นฮะผมซื้อมาเพื่อตัวหลัก ทีมเล็กไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่า อย่างที่ Sheffield Wednesday เนี่ยมันก็ฟอร์มไม่ได้ดีมากนะ แต่ที่ฟอร์มดีเพราะว่าผมคิดว่าเรามีเงินเยอะทำให้เราเสริมนักเตะได้ฟรีสไตล์ แต่ว่าพอมาเป็นทีมเนี้ย เราเสริมนักเตะแบบฟรีสไตล์ไม่ได้ไง เราต้องดูที่ตัวเงินด้วยนะครับผม ก็เลยเล่น Play Match เพื่อที่จะดูปรับเทคนิคไปตามจังหวะเกม แล้วก็ดูเขาเรียกว่าผู้ช่วยเราด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็น line up ของทั้งสองทีมนี่ครับผมไม่รู้จักนะครับ โอเคฮะ เนี่ยเห็นไหม Assistant Manager เนี่ยก็จะคอยบอกเรานะครับผม ไม่เป็นไร ไปก่อนเว้ย ทำไมอยากจะโดนยิงเหรอ อย่านะ ไม่เอานะ ขอสามแต้มได้ไหม ขอแมตช์แรก แมตช์เนี้ยขอสามแต้มเถอะนะ เออ สวย นี่ผู้รักษาประตูเราตัวใหม่เลยนะครับ อันนี้ ให้บุกฝั่งฝั่งซ้ายเพิ่มเหรอฮะ น่าจะได้แล้วแหละนะ บุกแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เขาบอกว่าเรายังไม่ได้อ่า เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้นะครับ อ่าเขาเรียกว่าเรายังไม่ได้ test ทีมเขาเลยนะ งั้นก็อยากให้เราเปลี่ยนตัวนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวครึ่งหลังนะครับ เปลี่ยนแน่นอนนะ เฮ้ยเอ็งอย่าพลาดกันแถวนี้ไม่เอานะ ไปยิง ขอร้องแหละ เออ นั่นแหละ โอ้โหผมกองหน้ายิงไม่ได้ กองกลางยิงก็ได้ฮะ คือโหฟผมสุดยอด ไอ้หนุ่ม เยี่ยมฮะ เยี่ยม นี่คือสิ่งที่ผมต้องการฮะ แต่อย่าเสียประตูนะ เขาบอกว่ากองกลางเราเล่นได้ดีมากนะครับในแมตช์นี้ โอเค ก็ดีละ เราบอกให้กองกลางรักษาฟอร์มด้วยนะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้เราชนะแน่ฮะ ก็ ช่วยๆกันหน่อยแล้วกันนะ โอเค หมดครึ่งแรกนะครับ เรานำอยู่เนาะ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ดูฮะ เห็นไหมกองหน้าคือไอเนี้ยเรตติ้งมันน้อยมากนะครับ คนเนี้ยนะ ก็ขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะครับ เราจะลองไหมฮะ เราจะเสี่ยงไหม ไม่เสี่ยงดีกว่า ส่งวิลเลียมดีกว่าฮะ ฝั่งนี้ กองกลางไม่ต้องเปลี่ยนหรอก อย่างนี้ไปก่อน โอเค ดิมบ้ามันเป็นสไตล์อะไร target man อยู่แล้วเนาะ แล้วแล้วนายได้เล่นเป็น target ป่ะ โอเค target อยู่แล้วก็ไปเลยฮะ เฮ้ย โอเค เราได้บอลมา อย่ามาพลาดกันแถวนี้เด้อ เฮ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย รับดิ โอ้ย กระโดดอะไรวะเนี่ย โอเค ผมจะสั่งลูกทีมเล่นบอลยาวนะครับ นะ โดยเน้นบอลยาวไปข้างหน้าเลยนะครับ จะเป็นการ attack โดย อ่า mix ไปเลยนะครับ แล้วก็ เล่นบอล direct ละกัน บอล direct ขึ้นหน้าเลยนะครับ ไม่ต้องเล่นมากจังหวะนะครับ เสียเวลา เล่นบอล direct ไปเลยนะครับผม โยนยาวอย่างเดียวนะครับ ให้แม่น บอล direct ออกด้านข้างออกตรงกลางนะครับผม แล้วก็ เพื่อเร่ง speed เกมนะครับผม เพื่อที่จะเราจะได้ไม่ต้องต่อบอลที่แดนหลังนะครับ แล้วก็เราจะได้เขาเรียกว่า มีโอกาสได้ประตูเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเราบุก อ่า บอลเราไปถึงแดนหน้าเร็ว แล้วก็เราไม่ต่อบอลมากจังหวะ ดังนั้น อ่า หน้าประตูเราก็มีโอกาสที่จะเสียประตูน้อยลงนะครับ แบบนี้ผมเปลี่ยนตัวครบไหม น่าจะไม่ครบนะครับ เฮ้ย อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ขอร้องนะ สุดยอดท่านผู้ชม เราเก็บสามแต้มได้ครับผม ฮ่า สุดยอด สุดยอดฮะ โอเค อย่างน้อยๆเราได้สามแต้มมาละ สร้างความมั่นใจให้นักเตะเพิ่มขึ้นละ เยี่ยมฮะ อี พี นี้ผมขอแข่งอีกแมตช์หนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชม สองแมตช์เหมือนเดิมฮะ เพราะเดี๋ยวพอปิดตลาดก็จะแข่ง อี พี ละสาม สองสามแมตช์ประมาณนั้นนะครับ เราได้ประตูโทนประตูเดียวนะครับผมจากทางด้าน เขาชื่ออะไรนะ คูโฮฟหรือเปล่านะครับ กองกลาง อ่าไปไปไปเลื่อนไปอีกสักวันนี้เผื่อมันจะตอบเรามานะครับ ขอร้องละอยากได้มากนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม กองหน้าเรานะครับ ยิงประตูไม่ได้นะครับ ตัวนี้ตามที่บอกนะฮะว่าเราจะปล่อยอยู่แล้วนะครับ เพราะการมาของอาดิมบ้าเนี่ยนะ ก็ทำให้ เขาน่าจะไม่ได้ลงสนามอีกยาวเลย ดังนั้นผมจะปล่อยไปให้กับลินคอนซิตี้นะครับผมที่ลีกสูงกว่าเราด้วยนะครับผม เจ้าฮาร์ดี้นี่มันน่าจะไม่ขายนะ งั้นลองตื้อวอลเกอร์ดูฮะ เรามีอยู่สองแสนกว่า อ่าเจ้านี่ สองหมื่นโอ้ย เอาเข้าใหม่เข้าใหม่มันมันไอ้นี่นะ สองห้าศูนย์ศูนย์ไหวไหมอ่ะไปอีกตัวหนึ่งเออ ขอร้องเลยอยากได้จริงๆเลยนะขอร้องเลยเออ อายุสิบแปดด้วยนะคนเนี้ย อันนี้เหมือนจะไม่มีอ่า Conference League นะดังนั้นเราน่าจะไม่ได้ลุ้นอะไรหรอกครับ เอฟ เอ หรือไม่ก็ League Cup เนี่ยแหละนะน่าจะได้ลุ้นแค่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็อ่าสวยแล้วฮะเขาไม่ เดี๋ยวนะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะไปเซ็น free agent เหมือนเดิม อันนี้นะท่านผู้ชมที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดน่าจะเป็นตัวเลือกสุดท้าย ก็คือการเซ็น free agent นะครับ หรือว่านักเตะไร้สังกัดนะครับ น่าจะเป็นทางออกที่ดูมานะ เหมือนจะไม่มีนะครับ เพราะไม่งั้นถ้ามีอ่ะผมไม่ไม่ดึงไอ้เจ้านี่หรอกฮะไอ้ดิมบ้าเนี่ยผมผมไม่ดึงมาหรอกครับเจ้าดิมบ้าเนี่ยถ้ามันมีนะ เดี๋ยวนะขอดูก่อน เอาฝั่งนี้มาด้วยก็ได้ free agent ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดไม่มีนะครับไม่งั้นผมไม่ดึงดิมบ้ามาเอ้ยเอ้ยมีคนนึงว่ะ เฮ้ยแล้วเองเข้ามาอยู่กับทีมเรามันจะไหวจริงใช่ปะ จบสกอร์เองเท่าไหร่อ่ะ อ่าสิบหกเองเหรอ อ่ามาก็ได้มา อ่า retire ไม่นะ อ่าท่านผู้ชมหายแล้ว แล้วที่ไม่ไม่ไม่สนใจกูมีไหม อ่ามันมีมันมีคนเดียวเห็นไหมฮะที่เป็น free agent แล้ว transfer list ล่ะ สักคนมีไหม น่าฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ตามที่เห็นเลยนะ ไม่มีนะครับ เอาไงวะเนี่ย งั้นก็เหมือนเดิมฮะเราต้องต้องเซ็นเขาเข้ามา เลยครับต้องเซ็นนักเตะเข้ามานะครับผม โอ้คลิปมันจะยาวมากแล้วเนี่ย ขอสักคนได้ไหมเออ อ่าแจ็คสันเหรอผมคิดว่าได้นะครับถ้าถ้าโอ retire อีก ผมอยากเซ็นคนนี้ที่จริงอะเนี่ย โอ้เสียดายมาก ที่ให้ที่แสนหนึ่งเลยมีไหมสักคน คิดว่าแพงที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้แล้วแหละนะครับ นี่ครับ จาก Southern United นะอุ้ยเท่เท่ผมนี่หืมอย่างเฟี้ยว อ่ะสามหมื่นห้า โอ้โนไม่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์อีกตัวหนึ่งฮะ หวังว่าเราจะได้รับเขาเข้าทีมใน อี พี นี้นะครับ ตัวจริงคิดว่า ประมาณนี้ โอ้ ทำไมนัก โอ้ จ้า นักเตะหมดทีมแล้วมั้งเนี่ย ดูฮะ เหลือกันอยู่ โอ้โห อ่า อาซันเต้เองขึ้นมาเลย ไม่พอแล้วนักเตะผมอะ เออ ขึ้นมาซันเต้ คลาร์กเนี่ย ผมจะดันขึ้นชุดใหญ่นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเราน่าจะปั้นเขาได้อยู่นะครับ สำหรับกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปี โอเค เต็มขึ้นมาหน่อย แล้วโรลี่เนี่ยเมื่อไหร่จะหายวะ ส่วนอาซันเต้แล้วก็คลาร์กที่ดึงเข้ามาเนี่ย อ่า ดึงให้มันดูเยอะๆหน่อยเผื่อเราจะ rotation อะไรเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลงไปข้างล่างนะครับ เราดูเหนือกว่านะครับ เจอทีม อย่างน้อยๆได้ขึ้นไปลีกทางการสักหน่อยก็ดีนะครับ เจอกับเว อะไรวะ เวเมาส์เหรอ น่า น่าจะออกเสียงอย่างนี้นะ ผมอ่านผิดไม่แน่ใจ โอเค ข้ามไปเลยฮะ นี่ครับผมสำหรับตัวจริงของทางด้าน chesterfield แล้วก็เวเมาส์นะครับผม ตามนี้เลยฮะ แข่งที่บ้านของ chesterfield นะครับ chesterfield มาในชุดสีขาวนะครับ เอ้ย ชุดสีน้ำเงิน กางเกงขาวนะครับผม ส่วนทางด้านของเวเมาส์เนี่ยจะมาในชุดเสื้อสีเหลืองกางเกงดำนะครับ โอเค เวเมาส์ทำไม อ๋อ โอเค ทำไมเขาดูบุกเราได้เยอะจัง นะครับ เราได้เปิดขึ้นไปฮะ สาประตู อ่า ดักสวยฮะ เรามา สวย จ่ายเข้ามาที่ เคินกองหลัง เฮ้ย ยิงหน่อยดิ เฮ้ย ขอร้องละ สวยฮะ สวย โอ้โหฮะ คนเดิมครับผม คูโทฟฮะ ท่านผู้ชม สุดยอดฮะ อีกลูกนึงเข้าไปแล้วครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นดาวซัลโวของสโมสรฮะ กองหน้าไม่ยิงฮะ ให้กองกลางยิงโท คือกองหน้าเราไม่ค่อยทำงานนะฮะ กองหน้าเรา เราเตรียมเซ็นอีกคนนึงด้วยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่ผมต้องการนะครับ เพราะว่าดูฮะ กองหน้ามันไม่ยิงฮะ ใช่ผมทำไงได้ มันไม่ยิงอ่ะ ทำไมวะ มันไม่คมอ่ะ หรือว่าจังหวะมันไม่ได้หรือยังไงอ่ะ เดี๋ยวครึ่งหลัง เราเราส่งดิมบ้าไหม ไม่ได้ส่งนะแมตช์นี้ เดี๋ยวดิมบ้าลงครึ่งหลังนะครับ ยิงแต่นาทีที่เจ็ด โอเค เองจะรักษาสกอร์ไปจนจบไอ้นี่เลยก็ได้นะ เดี๋ยวครึ่งหลังเหมือนเดิมนะครับ เล่นบอลไดเรกเหมือนเดิมนะครับ ไดเรกไปแดนหน้าเลยนะ ถ้าเรายังนำอยู่นะ แผนจะตามนั้นเลยนะครับ ถ้าเรายังนำ หนึ่งศูนย์ จนจบครึ่งแรกนะครับ จะใช้บอลไดเรกเหมือนคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ น่าจะจบแล้วแหละ นั่นแหละครับ นี่ฮะ นี่ครับผม น่าจะจบแล้วนะครับผม โอเค จบแล้วครับ ถือว่าตามที่เราคาดไว้นะครับ โอ้ กองหน้าแมตช์นี้เราเล่นดีเว้ย ส่งไปให้สำหรับดิมบ้า โอ้โห ผู้รักษาประตูเราดูท่าเซฟเยอะนะ ส่วนคิงเนี่ยก็ โอ้โห ค่าพลังยังไม่ฟิตเลยจริงๆว่ะ อ่า แต่ผมคิดว่าเราจะต้องหาคนไปเล่นแทนมิลเลอร์ฝั่งนู้น มีใครเล่นได้ไหมเอ่ย เพราะว่าเรตติ้งเขาไม่ค่อยจะดีอะ โอเค กันนิ่งเล่นได้ก็ส่งกันนิ่งลงไปแล้วกันนะครับ สำหรับฝั่งนู้นแล้วก็เป็นดิมบ้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม จะเล่นตรงไหนก็ได้ฮะ แล้วก็ขอเป็น ไม่ต้อง work into box อะ เตะๆไปเลย แล้วก็ passing style ฮะ direct line cross หรอไม่ฮะ early cross ฮะ เพื่อที่บอลมันจะได้เข้าไปในเขตกรอบเขตโทษได้เร็วด้วยนะ แล้วก็เล่นง่ายกว่าอยู่แล้วฮะ early cross ทีมเขาตั้งรับไม่ทันด้วยนะในบางจังหวะ ผมคิดว่าน่าจะโอเค นี่ฮะ our tactic เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า หรือว่า early cross มันจะ อ่า งั้น mix ไปแล้วกัน นี่ก็ mix เหมือนกัน โอเค แล้วยังไงต่อ วิลเลียมด้วย อ่ะไป ลงไปเลยวิลเลียม ส่งลงไปสองฝั่งเลยเปลี่ยนนะฮะ หวังว่าวิลเลียมจะเล่นได้ดีนะ ดิมบ้า อายา corner kick ก็หวังโพคูลโฮฟนะครับ จะเตะเข้าไป โอ้โห เกือบฮะ ไม่ได้ครับผม อายา ต้องลุ้นซะแล้วฮะท่านผู้ชม ชนะฮะ อย่างนี้ต้องชนะแล้ว อืม เออ ว่าทำไมพออัดมาอัดคลิปแล้วมัน มันฟอร์มดีวะ ทำไมผมเล่นหลังใหม่ แพ้ เละทุ่มเป๊ะเลยวะ เยี่ยมฮะ เยี่ยมมากมากครับผม เดี๋ยวดูกันครับว่านักเตะที่เรายื่นไปเนี่ย ทางด้านสโมสรนั้นเขาจะว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ ผมอยากที่จะปิดดีลให้ได้ในคลิปนี้เนาะ โอ้ คลิปนี้ยาวมากท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ นี้ยาวมากๆฮะ คือเราไปเสียเวลากับไอ้เจ้าฮาร์ดดี้แล้วก็ วอลเกอร์นั่นด้วยไง มันก็เลยแบบทำให้คลิปมันยาวนะครับ อ่าเขาไม่ให้ไว้อ่า อ่าได้ได้ได้ถ้าถ้าเองบอกราคามาอย่างเงี้ยเราเราโอเคมากเลยแหละ สี่สามห้า เราให้สี่ สี่สี่แล้วก็นี่เลย เออ อย่างนี้เลยไป เออ นี่บอกราคามาดิเฮ้ยแค่บอกผมก็จัดการให้ได้แล้ว เฮ้ย ขอร้องล่ะ ขอเซ็นก่อนปิดตลาดนะ ไหว้เลย ตลาดมันจะปิดวันไหนวะเนี่ย จบเดือนนี้แล้วปิดไหมเนี่ยใช่ไหม ผมไม่แน่ โอ้ อย่านะ อย่าบอกนะว่ามันจะปิดแล้วผมจะเซ็นคนนี้ไม่ทันอ่ะ น่าจะยังไม่ปิดนะครับ เพราะถ้าปิดมันน่าจะมาบอกเราก่อนนะ นาย อ่า ไปสี่ อ่า สี่สองศูนย์แล้วกัน ได้ไหม อย่าขอเยอะนะ ขอร้อง อยาก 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 ไอ้นี่ละ อยากให้นายเข้าทีมเราละ ถ้าได้นี่คือดีมากเลยนะครับ เนี่ยลีกครับ เราไม่ได้เล่นนะ ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ เปล่านะ เยี่ยมฮะ ทันฮะ โอเคฮะ เรามาดูกันหน่อย นักสคริสเราก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ได้คนนี้เข้ามาครับผม อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ เป็นตัว finisher เนาะ โอเค สำหรับ อ่า อี พี นี้เนี่ยนะครับ ผมก็ต้อง ขอ จบเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันใส่เบอร์สิบเอ็ดนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Football Today ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ